ก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้มาพบกับผมนายบูมกับเกม DayZ Standalone กันนะครับนะตอนนี้ผมเริ่มต้นใหม่เลยครับพอมาอยู่บนกกหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวจะ <coughs> วิ่งห้า สถานที่นะครับนะที่เราสามารถไปห้าเสบียงแล้วก็อื่นๆได้อีกมากมายนะครับนะ โอเคครับตอนนี้ผมนะได้อยู่บริเวณทางทิศเหนือนะครับนะของเมืองเลยไอ้ของเกาะเลยนะครับตอนนี้ผมติดสถานะ hungry ครับนะก็คือสถานะหิวครับผมต้องวิ่งห้าเมือง โดยด่วนเลยครับเพราะว่าผมต้องการอาหารที่จะมา <coughs> ช่วยทำให้ร่างกายผมดีขึ้นนะครับนะ โอเคตอนนี้เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของอินโดนีเซียนะครับนะไม่ได้เข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยครับเพราะว่าต้อง จ่ายค่า private นะครับนะยังไม่ได้จ่ายเขาเลยนะครับนะเดี๋ยวว่า <coughs> ว่างๆนี่เดี๋ยวผมจะไปใช้ชีวิตในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันดูนะครับนะก็สนุกไปอีกแบบครับนะเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับนะ โอเคครับรู้สึกเหมือนผมเห็นอะไรข้างหน้าครับนะ ไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวต้องวิ่งไปดูกันอีกทีนะครับตอนนี้ในเกม เวลาประมาณเที่ยงครับเที่ยงของในเกม นะครับและโปรเจกต์นี้ก็จะต่อจากโปรเจกต์เดิมนะครับนะแต่ว่านายจะใช้ชื่อเป็น part ใหม่นะครับนะก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับที่ว่าให้กันไปนานเลยนะครับนะประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับติดงานติดนู่นติดนี่ติดนั่นจริงๆครับนะ <coughs> โอเคหลังจากนี้ก็จะมาอัพคลิปนะครับนะให้ผู้ชมได้ดูกันรัวๆเลยนะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้แต่ว่าตายก็ต้องขออภัยกันนะครับนะ <laughs> ตายก็เริ่มไม่ครับนะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับสนุกดีกับเกมนี้นะ <coughs> โอเคตอนนี้ผมวิ่งมาเข้ามาบริเวณตรง เป็นทางน้ำนะครับนะ ผมจะวิ่งตามรางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับผม รู้สึกว่าจะเจออะไรแน่นอนครับผมคิดไว้ว่าอย่างนั้นนะ โอเควิ่งไปเรื่อยๆครับ ชื่นชมบรรยากาศรอบตัวนะครับนะ โอ้ ไม่ได้มาเริ่มต้นชีวิตไม่นานแล้วเอาชิบหายละเอียดพร้อมฝนตกกับวิ่งเข้าป่าเลยครับพี่น้อง แต่ว่าฝนตกนี้เราจะติดสถานะเปียกนะครับพอเปียกตึ้งแล้วก็เราจะหนาวครับทีนี้ชิบหายไหวทูเคแน่นอนครับพี่น้อง โอ้มาตึ้งก็เอาเลยเออ แม่ไม่ทันในกูได้เตรียมตัวเตรียมใจเลยนะ <coughs> วิ่งไปครับวิ่งไปยาวๆครับเดินไม่ได้ครับเพราะฝนตกแล้ว อืม สภาพอากาศก็เริ่มจะเลวร้ายตั้งแต่เริ่มเลยนะ แหม อาจจะมองไม่เห็นฝนตกนะครับนะแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆจะเห็นอยู่นะครับว่าเป็น เม็ดฝนเม็ดฝนนะครับนะลงมาเรื่อยๆนะครับนะ my body feel wet นะครับนะประมาณว่าร่างกายผมชุดผมนี้กำลังยีเปียกครับนะอ่าชิบหายเลยเหยียดปลอมลงแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วโอ้ย ยูลิงฮังกี้เหยียดปลอม เอารถนี่ก็แว่นบ้านจังเลยเดี๋ยวใจเลย แหม่ ตอนนี้ครับมาเกิดบนเมืองเมื่อครับรู้สึกว่าเป็นเมืองที่ไม่ค่อยดีซะเลยครับเพราะว่ากว่าจะวิ่งถึงเมืองนี่ไกลมากครับพี่น้อง เลยว่าไม่รู้ผมจะมีชีวิตรอดได้อีกนานแค่ไหนครับ แต่ว่าก็จะพยายามเอาชีวิตรอดได้เต็มที่นะเออ ตามหลักของเราครับนะ โอ้ไอ้ไรมันจะเว้นรถป้าในเรื่องหน้าแต่ว่าข้าวไม่ก็ต้องห่อไปกันนะครับพี่น้องนะแถวนี้เด็กเว้นเยอะครับอ่าพวกมันมันเป็นเมืองครับ อุ้ยกูรอตายเลยเว้ย มาวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งรัวๆเลยครับจุดนี้ครับนะ <coughs> โอเคครับก็ คิดว่าคลิปต่อไปนะ Stranded Deep นี้ผมคิดว่าจะทำต่อก็ตอนที่ว่ามันอัพ patch ใหม่มานะครับนะเพราะว่า patch เก่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากมายเอาใหญ่ปอม โอ้มาเวนในในเที่ยวหน้าบ้านกูแล้วลาวนี่ไอ้ ง่ายง่ายใจจริงครับพี่น้อง <laughs> โอเคผมรู้สึกว่าผมจะเจอบ้านครับพี่น้อง อุยาบ้านบันนี้น่าจะมีของมีอะไรครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปลูดของสักหน่อยครับนะ อาจจะมี frame rate ตกนิดหน่อยครับเพราะว่า DayZ เวลาเข้าเมืองมันจะเป็นประเด็นทุกทีนะครับนะก็ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาอะไรครับน่าจะเป็นที่ ซี พี ยู ของผมเองนะครับนะหรือเป้าไม่รู้ อ้าวชิบหายครับบักเข้ามาได้พื้วะอ๋อโอเค โอเคผมต้องการเปลี่ยนรองเท้าไหมครับ jungle boot อ่าใช้ได้ครับ โอเคตอนนี้ตัวผมเน่าเลยครับผมต้องเปลี่ยนเสื้อโดยด่วนครับ โอเคกางเกงเปลี่ยนมา ก็ เอ่อ ไปปะนั้นเนี่ย นะอ่าเสือคนขอบคุณครับ โอ้ทำไมผม ให้เลยครับ จากการการเปียกคนนะครับนะแล้วก็ใส่หมวกไม้ผมสักนิดหนึ่งมีความพากันกับพี่น้อง เก็บเปิดประตูดิมีอะไรไหมโอ้ยจะผมเจอกับติ๊กน้ำครับขอบคุณครับพี่น้อง โอ้โชคดีอะไรมันเนี่ย โอเค ดิ้งเลยครับดิ้งอ้อครับ อืม สุดยอดจริงๆครับพี่น้องเอ้ยได้ดื่มน้ำครับ แม่ <coughs> เดี๋ยวผมก็มีปัญหาแป๊บหนึ่งขอขอตัด part แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเนอะเดี๋ยวจะมาต่อกันครับสักครู่ครับ ก็โอเคครับพอไปพี่น้องหลังจากที่ว่าเคลียร์ปัญหาเรียบร้อยแล้วก็กลับกันมาต่อกันนะครับนะ อ้าวมาตึงก็ไอ้ย่าเจอแอปเปิลเลยครับอ้าว eat ครับแต่ eat eat อ่าสุดยอดครับ ผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เดิมนะครับแต่ว่าเป็นอีก channel หนึ่งนะครับ ก็ในเซิร์ฟเวอร์ก็มีคนอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะครับนะแต่ว่าเจอกันก็ร้อยนะ <laughs> เออเจอกันก็แน่นอนครับตุ้มตั้มตุ้มตั้มชัวร์นะครับแต่ว่าเขาไม่เป็นมิตรกับเรานะครับ โอเคเราเจออะไรนี่ เจอท่อแป๊บกับโอ้ โอ้โหเจอแป๊บ มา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 ทำมันปื้อได้มั้งแป๊บ เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาตี เก็บขึ้นมือมาตี ท่อแป๊บนี่เปิดได้ไหมวะ อ่าเปิดได้กันเหยียดทองเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กันนะท่อแป๊บไป โอเค กินก่อนครับ กินก่อน แม่จัดว่าโชคดีจริงๆครับที่ว่ามาเจออาหารนะครับนะ แล้วก็กระติกน้ำ อืม โอเค ตอนนี้ร่างกายผมก็ได้กินอะไรเข้าไปแล้วนะครับนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอต่อร่างกายอยู่ดีนะครับนะ เบคอนเมื่อกี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันให้สั้น สั้นอาหารน้อยนะครับนะ ให้พลังงานน้อยนั่นแหละนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะลูดเมืองเรื่อยๆครับนะ วิ่งกันเรื่อยๆครับ part นี้คงต้องใช้ชีวิตเบื้องต้นให้ได้ก่อนนะครับ แต่ว่าเจอซอมบี้ก็คงต้องโกยนะครับนะ ไม่โกยก็ต้องหาอะไรตีครับ แต่ว่าผมมีวิธีการฆ่าซอมบี้อยู่นะครับนะ สำหรับเกม DayZ Standalone ก็คือการเดินวนรอบตัวแล้วก็ต่อยบริเวณหัวนะครับนะ ก็จะสามารถเอาชนะได้ยังไงได้นะครับนะ แต่ว่าอย่าพลาดไปยืนตรงน้ำมันแค่นั้นแหละนะ เพราะว่าทำให้เราเสียเลือด อ้าว ผมเจอกระเป๋าครับ อู้ สุดยอดครับ สุดยอด โอเค ทีนี้ผมก็มีอะไรที่สามารถแบกสัมภาระได้เยอะขึ้นแล้วนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาแร็กนะครับมาไว้ทางนั้นช่องที่สองนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาเราโดนซอมบี้หรือว่าโดนใครยิงนะครับนะ <laughs> เราได้ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยตัวเองบ้างนะครับนะ ช่วยตัวเองในที่นี้หมายถึงบันแพ้นะครับนะ อย่าคิดไปไกลนะ เออ พอถึงพูดช่วยตัวเองถึงไงช่วยตัวเองพี่บูมเติ้ลเปลี่ยน <laughs> โอเค ตอนนี้ผมอยู่เมืองนาจะเป็นเซเนโนจากไหม ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมขอเข้าบ้านหลังนี้ก่อนครับ มีอะไรบ้างไหม โอ้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ นี่คืออะไร ปลาโบบัว อืม อ่า ปัจแจ เก็บเอาไว้ครับ เก็บเอาไว้ เอาไว้ถือก็ได้ เอาไว้ตีคน <laughs> เอาไว้ตีคนแม่เอ้ย พูดมาได้ บูมเอ้ย ปืนเอาเอเคยิงชาร์จก็แล้ว โอเค ไม่น่าจะมีคนนะ การนอกจากบ้านเราต้องระวังนะครับนะ ทุกปีก้าวครับ แล้วก็พยายามหาเป้าหมายต่อไปที่จะวิ่งไปนะครับนะ โอ้ย ผมรู้สึกว่ามันแลกจังเลยเว้ย น่าจะมีปัญหาเรื่อง frame rate ตกนิดน้อยน้อยๆถึงปานกลางนะครับนะ ก็คงต้องขออภัยกันใน part นี้นะครับนะ เดี๋ยวจะพยายามที่จะแก้ปัญหานะครับ ไม่ให้เกิดอีกครับนะ <coughs> มีอะไรมั้งไหมอ่ะ บ้านหลังนี้ เฮ้ยจะไม่มีอะไรเลย มันมีคนมาลูดเรียบร้อยแล้วนะ เอ้า เออ เจอเว้ย เอ้ย จ้าตกใจเห็ดปลอม โอ้ย ควันเลยควันมาเห็ดปลอมเห็ด นี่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 เจอแล้ว เจอแล้ว เจอพีบีแล้วครับ อาลีมาแล้ว อาลีมาแล้ว มา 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 กลัวที่ไหนเห็ดปลอม ก้าวมา อ่า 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 อืม อืม สักตีไม้ สักตีไม้ เหยียดปลอม อุ้ย อย่า อย่า อย่าตี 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 อืม สักทีไม้ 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 อืม เล็งวัว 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 อืม ใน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 เอาเพื่อเอาเพื่อ เอาเพื่อ เอาเพื่อเล่าเอาเพื่อเอาเพื่อเอาเพื่ออืมอืมอืมนี่เขาเรียกว่า combo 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 รู้จักรู้จักไหม อืม combo combo เล็งหัวเล็งหัวบายแฮ่แม่เอ้ยไอ้มันรู้ใช่บ้างว่าไก่เป็นไก่ก่อน แม่มาหาเรื่องกูมึงเร็วไปสองพันสองร้อยล้านปี แม่ กับกินกับกินต่อครับหลังจากที่ว่าหมูกับซอมบี้ไปเมื่อกี้นะ คงจะไม่มีใครได้ยินเรา <laughs> โอเค เนี่ยดูดิห้องนี้มีอะไรบ้าง ไอ้นี่คือ antibiotic โอเคผมจะเก็บมันไว้ครับ อ่าติดสถานะ damage ก็ไม่เป็นไรครับยังใช้ได้อยู่ครับ ติด damage ก็ยังเหมือนกับว่าสองพังนะครับนะมันเกาสองเกาแบบเนี้ยเราก็ยังสามารถใช้ได้ครับมอร์ฟีนครับไว้รักษาการค้าครับ มีอะไรอีกไหม โอเคผมจะข้อสว่าปาล์มอาหารผมก่อนนะครับ โอ้โหเปิดมาได้ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผม <laughs> ไม่คุ้มไม่มีความคุ้มค่าเลยครับเออ แม่ ผมต้องเอาใช้เป็นอาวุธอย่างเดียวพอแล้วนะครับ ผมว่าเราอย่าไปเอามันไปใช้ในการสู้รบเอ้ยอย่าเอามันไปใช้ในการ เปิดอาหารดีกว่าครับนะมันจะทำให้พังเปล่าๆนะ โอเค ผมออกมาตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงบานสีเหลืองตรงนั้นนะครับนะดูซิว่าที่มีอะไรบ้างไหมเปิดได้ไหมประตูเปิดได้เว้ย มอบลงก่อนครับ เอ่อนี่คือ กระสุน จุดสามห้าเจ็ดมมไม่จำเป็นต้องใช้ครับเพราะไม่มีปืน ถ้ามีปืนนะใจไปนานเลย ตกใจซอมบี้อย่างพวก โอเค ต่อไปผมจะวิ่งเข้าไปรูดบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างไหม ต้องเข้าเป็นแหล่ครับบ้านหลังสีเหลืองส่วนมากจะมีข้องนะแต่ว่าแต่ว่า โชคร้ายจริงๆก็จะไม่เจออะไรแบบนี้เลยครับเจอในทางเตาแก๊สครับ อ่าผมเจอเป๊ปซี่ ผมจะกินเลยครับ ตอนนี้ผมจะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับนะผมจะไม่เก็บเอาไว้ครับผมจะกิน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 ในเม็ดครับนะเพื่อว่าร่างกายผมจะได้มีพลังในการเดินทางต่อไป โอเค เดี๋ยวผมจะห้าสัมภาระได้ใช้ตัวต่อ ต่อไปครับผมต้องการอาวุธที่สามารถ ฆ่าซอมบี้ไอ้ย่าใครเปิดประตูบ้านแม่เอ้ยแม่เสียงดัง อืมเอ้ยบ้านหลังนี้มัน ไอ้นี่ครับพี่น้อง รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะมีเสบียง drop เยอะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปดูครับ ไม่มีใครมาไม่มีใครมาลูดกันนั่น ให้ดูดิ นี่คือสนับมือไม่จำเป็นต้องจ่ายครับ โอเคเราเดินเข้ามาในบ้านแล้วมีอะไรบ้างไหมอ่า ผมเจอกระป๋องน้ำครับนะเป็นน้ำอัดลม ไม่รู้ตายเลยแต่ดูดูว่ากินก็ไปได้ ได้เป <laughs> โอเคนี่ไม่มีอะไรมีอะไรบ้างไหมอ่าผมเจออาหารกระป๋องอีกแล้วครับเก็บเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมเจอที่เปิดดีๆแล้วผมจะเปิดมันนะครับ ที่ใต้โต๊ะนี่ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมจะออกจากบ้านหลังนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องอยู่แล้วไปโอ้ยอย่าอย่ากระตุกเล็กน้อย หน่อยๆถึงปานกลาง ให้ดูสิตรงนี้มีอะไรบ้างไหมครับ เออผมมีโอกาสถูกยิงในทุกเมื่อครับนะแต่ว่าโดนยิงผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ผมคงต้อง I'm friendly I'm friendly แล้วก็เดินเข้าไปตีมันครับนะ แหมสุดยอดจริงนะบาบุมนะโอ้ยอยากใส่หมวกกันน็อกว่าครับนะแหม ดู ดูเหมือนกับไปพวกที่ว่ามาเก็บมามาเก็บเมียครับนะ ยิบละแจ้ผมไม่จำเป็นต้องจ่ายครับทั้งน้ำมันครับ อ่าผมเจอกับฮั่น เป็น น้ำอัดลมนะครับนะอีกขวดหนึ่งแล้วไออีกกระป๋องหนึ่งแล้ว ไม้เบสบอลครับอ่านี่แหละอาจจะเป็นอาวุธที่ทรงคุณค่าสำหรับผมก็ได้นะครับอ้ายใครเปิดประตูบ้านเนาะเนี่ย เออมันเสียงดังรู้ไหม อืมโอเค ตอนนี้ผมก็เหมือนเจ้านี่แบบเต็มตัวแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดังบ้านหลังนี้นะครับโอ้ตรงนี้มีบ้านให้เขาเยอะนะ ไปไม่ได้นี่ว่าตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินอ้อมตรงนี้นะครับนะอาจจะเจออะไรดีๆในบ้านหลังนี้นะครับอาจจะได้พวกเอ่อ supply นะครับนะแล้วก็พวกกล้องที่ว่าใช้ได้นะครับอาจจะอาจจะนะเพราะไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอครับ โอ้โหสภาพนี่เหมือนกับมีคนมาแล้วเอ้ยเจอมี่ ในมี่มีมีแลกครับโอ้โอเคโอเคโอเค โอเคก็ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ powder อ่านี่เป็นผงผงผงนมนะครับนะใช่ไหมวะ น่าจะใช้นะครับนะ powder เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าผมเจอ potato ครับไอ้ tomato tomato เออมะเขือเทศบ้านเราวันนี้นะ ในดูสิข้างนอกไม่น่าจะมีคนนะ ยังมีดีต้าแม่ให้มันได้รับลื่นมั้งชีวิตแรกตึ้งนะ เอออยู่ๆก็จะมีคนมีคนมีคนมายิงเลยนะไม่ได้เลยให้ผมได้ตั้งตัวบ้างให้ได้ให้ได้ความโกนให้ได้ความโกนเนี่ย <coughs> อาจจะมีเสียง รบกวนเล็กน้อยก็ต้องขออภัยกันนะครับนะพี่น้องนะบวกกับ frame rate ตกมากเลยครับ แล้วก็จะพยายามเล่นให้มันลื่นที่สุดนะครับนะพยายามจะหันหน้าช้าๆครับ ให้พี่น้องได้ เอ่อไม่มึนหัวกันนะครับ โอเคผมกินเม็ดครับตอนนี้มันพลังดีมากับมีพลังงานสูงนะครับนะแล้วก็ทำให้ร่างกายเราฟื้นคืนได้เลยฮะไฮเดรตแล้วครับ ผมจะเก็บเก็บเอาไว้ครับนะ ก็นี่ก็ผงนมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเก็บเอาไว้ ตอนนี้ผมต้องการแค่เสบียงนะครับนะ อันนี้คืออ่าไมคีดครับโอ้ matchbox นะครับนะช่วยสามารถช่วยผมก่อไฟนะครับย่างเนื้อแล้วก็ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นเวลาผมหนาวนะครับนะเวลาหนาวเวลาหนาวเออ แล้วผมหนาวตึงก็จัดเต็มเลยครับก่อไฟเลยครับก่อกลางเมืองเลยครับร้อยนะ นี่คือคืออะไรโอ้ เป็นกางเกงแบบพกช้องครับ เก็บมากครับ มันจำเป็นนะนะ <coughs> ตอนนี้ผมมีช่องกางเกงที่เยอะขึ้นแล้วนะครับ เหลือแต่ยังไงต่อ ผมคงต้องหาเสื้อดีๆแล้วครับ ทิ้งเลนโคดกับสีชมพูแปลดเนี่ยมาใส่แม่เหยียดปอมรอตีนไตโอ่ง สาวแต่สีส้มนี่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นกันใช่ไหมเม็ดแล้วนะ โอเคผมจะพยายามเดินช้าๆนะครับนะให้ผู้ชมได้ ให้เหมือนหัวกันนะครับ อ่าเจอมี่อีกแล้วครับอ๋อมออีหมีอ่า อืมเก็บให้เม็ดกับแลก ก็มีประโยชน์นะครับ อ่าผมเจอบานาน่าครับ เก็บกับเก็บให้เม็ดโอ้เสบียงเยอะครับครับที่นี่ น่าจะไม่อดตายแล้วนะครับณจุดนี้นะ อืม โอเคผมจะพยายามลูดเมืองให้เม็ดครับ มีข้องอะไรที่ สามารถทำให้เรานี่รอดชีวิตได้ผมก็จะลูดให้เม็ดนะครับ ผมพยายามเดินนะครับไม่วิ่งนะครับเหมือนกับที่ตอนแรกนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ร่างกายผมก็เริ่มจะ บำรุงกำลังได้ดีขึ้นแล้วนะครับนะผมสามารถวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆได้แล้วแต่ว่ายังไม่ข้อวิ่ง speed เต็มพิกัดก่อนจนกว่าจะเจออะไรที่มันสมควรจะวิ่งนะครับนะ โอเคนี่มีมีอะไรบ้างไหมมีมอร์ฟีนตกอยู่ที่พื้นครับผมเก็บมาก่อน เป็นข้องห้ายากเลยครับนะแต่ทำไมกูเจอจังเลยก็ไม่รู้ครับ โอเคมีน้ำครับ ใน ที่มีอะไรไหมในนี่มีเสื้อเก่าๆ ไม่มีอะไรเลยครับ ผมจะทดลองใจ ไม้เบสบอลเปิด เปิดดูนะครับปั๊บมาได้สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับนะ เกมนี้นะครับนะเวลาเราใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับห้องนะครับนะคุณคิดสภาพดูนะครับนะว่าคุณมีเอ่ออย่างเช่นมามี เขาเรียกว่าอะไรนะปลาป้องนะเออ แล้วมันได้เปิดกับมือไม่ยอมเปิดครับเอาไม้ตีครับนะมันก็จะกระชอกออกเม็ดนะครับนะมันก็เป็นความสมจริงของเกมนี้นะครับนะอาหารมันจะกระชอกออกจากเอ่อภาชนะนะครับนะเวลาเราใช้อะไรที่ไม่เหมาะสมในการเปิดอาหารนะครับนะก็ตามนั้นแหละนะก็เกมของเขามัน simulator นี่นะ นี่คือลูกธนูครับเฮ้ยนี่มัน แฝงกัน ปืนยิงพลุครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม่รู้ใช้ทำไม เอาไปยิงใส่คนเลยบ้าเลย แหวกกัน ใส่ยิงใส่คน เสียบเอียบตายครับผมต้อง เอ เค นะเออ เอ็ม สองสี่เก้าปะนี่ ยิงไอ้เม็ด <laughs> โหดเกินโหดเกินนะ <coughs> มีอะไรไหมบ้านหลังนี้ อ่า มีซาดีนครับผมเก็บเอาไว้ นะ โอเค เราสามารถ โอ้ ผมเจออะไรนี่ เป็นปืนกระสุนจุดสามห้าเจ็ดกับน่าจะเป็นจุดสองสองนะ ไม่รู้เหมือนกับใช้ไหมแต่ว่ากล้องมันน่าจะใช้ พอจุดสองสองก็ไม่มีความรุนแรงอะไรมากมายนะครับนะแต่ว่ายิงเขาหัวก็แรงเหมือน นะยิงเขาหัวแรงเพ่ <laughs> ใจปืนไล่นะ ปืนกอบแก็บก็ยังยิงเพื่อนตายไม่ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ลูดบ้านรัวๆนะครับนะแล้วก็ เฮ้ยย่าโอ้มาเชเต้ครับ ผมว่าผมสามารถเอานี่ทิ้งไป เอาทิ้งไปสิวะ เอาไม่ยอมทิ้งให้กูแล้วแล้ว ไม่ทิ้งก็ไม่ปื้อกูเก็บมาจากมันนี่แหละได้ลองเปิดดูติ ปึ๊บอืมได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับนะเพราะว่ามีดอย่างว่ามีดแล้วก็เอาไปเปิดกระป๋องนะครับนะมันก็นายเปิดได้อยู่แล้ว นะครับนะ ตรงนี้ต้องขอไปอีกรอบพี่น้องเออไม่ไม่ค่อยได้มาแก้ได้พี่น้องได้แลกกันเลยนะครับคิดถึงยีเป็นจะตายอยู่แล้วนะครับนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะแล้วก็จะมาแกะกันให้ดูกันรัวๆเลยนะครับนะช่วงนี้ โอเคตอนนี้ผมได้อาหารได้เฮียอะไรที่ไม่เม็ดเลยครับอู้ย่าผมได้กองพยาบาลด้วยครับ พี่น้อง ผมว่ามันดีมากเลยล่ะกองพยาบาลเนี่ย มันทำให้ผม <coughs> สามารถเก็บอะไรที่เกี่ยวกับพยาบาลได้หลายๆอย่างเลยครับแล้วผมจะเลือกครับผมจะเก็บมาแต่แบนเดดครับนะเพราะว่าอย่างอื่นผมผมไม่จำเป็นต้องเอามา พอไม่รู้เอามาแล้วใครมันจะจ่ายผมนะครับตัวอย่างเช่นบัตรแบ็ก ทุ่งเลือดต้องมีคนจ่ายผมแต่ผมเล่นคนเดียว ใครไม่ได้จ่ายผมอ่ะใช่ไหมเออ ก็ต้องเก็บมาแต่ทีวันเราจำเป็นนะครับนะ โอเคในบ้านหลังนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็เดินเรื่อยๆครับนะดูดบ้างหลังนูนวิ่งเข้าหลังนี้วิ่งไปตรงนู้นเข้าไปตรงนี้ นะครับนะแล้วก็โดนยิงตายเองครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามีปัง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 แล้วก็ผมนอนตายลงก็โอเคครับนะมันแหละ ผมว่าผมใส่หมวกนี่ดีกว่าครับนะมันดูเป็นมิตรมากกว่าใส่หมวก เอ่อหมวกกันน็อกนะครับนะมันดูเหมือนพวกเจ้าเจ้าเนียนเออ เหมือนกูเออกูมาทวงนี้นะมึงไม่ตายกูตีนะเออประมาณนี้ไม่รู้เขาคิดเหมือนเราไหมแต่เขาคิดปานนั้นเขายิงเรานะครับนะ อืมก็พูดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คนมันอยู่คนเดียวเดียวได้นะครับ นี่อะไรนี่ อ๋อไม้ช็อตนะครับไม่รู้วายทำไมเลยไว้ช็อตปลาไหมวะ แต่สำหรับผมเนี่ยต้องเอาไปช็อตคนเท่านั้น <laughs> โอดจิบให้เหยียดผม <laughs> โอเค ตรงนี้มี จุดซ่องๆครับกระสุน อ๋อมีอาหารครับลูกพีชครับลูกพีชนี่ดีมากเลยครับเป็นอาหารที่ให้พลังงานที่สูง นะครับนะผมก็จะสว่าปาล์มเลยแล้วกันนะครับนะ นานๆที่จะเจอนะครับพีชเนี่ย แต่บางคนก็เจอจังเลยนะอืม ก็ยังว่าครับ มีให้กินก็กินครับนะก่อนที่มันจะไม่ได้กินนะครับ โอเค กินอาหาร สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เสร็จก่อนครับ ระหว่างนั้นก็ซูมดูไปด้วยครับว่ามีใครบริเวณไหนผ่านแถวนี้บ้าง มันอาจจะมา respawn ด้านล่างผมแล้วก็ปังครับอืมเหตุฟอร์มตีหลังกายักง่ายจั่วกับพี่น้องนะ โอเค ผมน่าจะได้เวลาลงจากบ้านหลังนี้แล้วเดี๋ยวๆๆก่อนไปผมก็เดินเข้าไปดูในนี้ก่อนนะ เพราะมันต้องมีอะไรแน่นอนครับแถวนี้ มีอะไรไหม มีแต่หนังสือเป้ นี่มีสเปรย์ไม่จำเป็นเป้โอ้ไม่จำเป็นทั้งนั้น เฮ้ยนี่มัน อ่ายานี่ก็คือ เวลาเราสลบครับนะเราเวลาเพื่อนเราสลบนะเราปักนะครับปักยานี้ให้เพื่อนเพื่อนก็จะตื่นมาเลยครับนะเป็นยาที่ทำให้กระตุ้นร่างกายทำให้เราตื่นขึ้นมาได้นะครับนะ <coughs> ก็จำเป็นไหมก็ก็น่าจำเป็นนะนะเพราะว่าเวลาเราโดนซอมบี้ตบนะครับแล้วก็แทงแล้วก็วิ่งต่อเลยนะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องไปนอนให้มันหลุมกินโต๊ะเราอยู่นะครับนะ โอเคไม่มีอะไรแหละนะสำหรับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวผมจะ วิ่งเข้าไป แถว บริเวณตรงนี้น้อยครับ ตรงนี้เป็นโบ๊ทครับ โอ้ผมวิ่งอยู่กลางเมืองเลยนะ แต่ว่ามันไม่อยากจะมีคนเลยพี่น้อง ย่างว่าครับเซิร์ฟเวอร์นะครับนะก็มีการมีเข้ามีออกกันบ้าง ก็แน่นอนว่ามัน <coughs> คนมันก็ไม่ทั่วถึงนะครับส่วนมากจะไป อยู่ในแถวตรงนู้นนะครับพี่น้องไอ อิเล็กโทรนะครับนะแล้วก็สนามบินพวกนี้ครับ airfield airstrip พวกเนี้ยนะส่วนมากเป็นพวกเขาจำจำเซิร์ฟอะครับจำเซิร์ฟเวอร์ก็คือหาของเซิร์ฟนี้พอเซิร์ฟนี้หมดปุ๊บก็ย้ายไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับนะแล้วก็จำเซิร์ฟเรื่อยๆหาของนะแต่ผมยังไม่ทำอย่างนั้นครับนะเดี๋ยวผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ประจำเลย ละกันนะครับนะ โอเคผมเจอมีดมีทำครัวผมทิ้ง machete ดีกว่าครับเพราะว่ามีดทำครัวมีพื้นที่ที่ใช้สอยน้อยกว่านะครับนะก็ทำให้เราสามารถเก็บของได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับนะนับว่าเป็นประโยชน์ ประโยชน์สุดๆครับนะ ผมอยากได้ขวานมากเลยครับตอนนี้นะได้ขวานนี่ก็โอเคเลยครับแต่ว่าผมมีมีดแล้วผมอาจจะเก็บพวก ฟืนนะครับนะตามป่านะครับที่ล่นอยู่ตามพื้นแล้วก็มาก่อไฟก็ได้นะครับนะผมไม่จำเป็นต้องไปตัดไม้นะครับไม่มีความจำเป็นเลย <coughs> โอเค ผมจะวิ่งเข้าไป ของบ้านหลังนี้นะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรบ้างกับบ้านซี่นี้ เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะอุยะอุยะ เรียนดรอปเล็กน้อยครับเข้ามาในเมืองเลยเป็นบันนี้ทุกทีครับพี่น้อง เพราะว่าในป่าถึงไงลื่นใช่ไหมเม็ดครับพอในเมืองถึงหนาวเลยพี่น้อง เอาปิดประตูที่ไม่ปิดก็ไม่ต้องปิดวะกูคืนไปแลกข้างบนก่อน โอเคข้างบนนี้มีอะไรมั่งครับมีแตงกวาครับนะ สิ่งนี้กับสาวๆชอบนำไปใช้ในทางที่ผิดครับ เกลือไปพอกหน้าครับนะปกติเขาเอาไว้กิน <laughs> เอ๊ะบอกบ่าวบูมเติ้นนี่ลามกจกไปเส้นนรกอุตลาดจริงนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผมเล่นมุกไปพนันแล้วผมไม่เยรู้ไปไหนผม innocent นะ อืมแม่เอ้ย เอาเก็บมาที่ เซิร์ฟเวอร์โอเค อ่ามีกล้วยครับ กินกินกินเข้าไปครับพี่น้อง กินเข้าไปให้มันขึ้น ให้มันขึ้น healthy นะ เก็บไม่ได้วะเซิร์ฟเวอร์ lag อีกแหละ อ้ายเบื่อขาดเก็บมาก่อนคอยกินแล้วกัน <coughs> โอเค นะครับนะก็ ตอนนี้ผมคิดว่าตัวผมมีเสบียงมากพอ นะครับนะมากพอสมควรแล้วนะครับ ที่จะไปลุยนะครับนะ ใช้คำว่าลุยเลยนะครับนะ ไปลุยชีวิตภายนอกครับนะไปลุยโลกภายนอกเดี๋ยวผมกล่าวว่าคลิปหน้านี้ผมจะเข้าเมืองใหญ่ๆไปห้าห้อง ห้าอะไรอีกนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะลูดข้องบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ <coughs> พอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูข้องเล็กน้อยนะครับนะ โอเค นะครับนะก็ ก็ต้องจบกันไปก่อนนะครับนะสำหรับ part นี้นะครับไว้เจอกันใน part หน้าครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแลมาอะไรก็ตามแต่สามารถแลได้ในรายการ OPZ TV มาใน Channel นะครับนะวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใน DayZ Standalone part ที่สองครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องรอแลกันนะครับอาจจะเป็น DayZ Stranded Deep หรือจะเป็นฮอนก็ได้นะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม